พระสูตรที่หนึ่ง การตอบแทนคุณมารดาบิดา อย่างสูงสุด
ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการกระทำตอบแทน ไม่ได้ง่าย แก่ท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองนั้นคือใคร คือ 1. มารดา 2. บิดา ภิกษุทั้งหลาย บุตรพึงประคับประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง พึงประคับประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง เขามีอายุ มีชีวิตอยู่ตลอด100 ปี และเขาพึงปฏิบัติท่านทั้งสองนั้น ด้วยการอบกลิ่น การนวด การให้อาบน้ำ และการดัด และท่านทั้งสองนั้น พึงถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนบ่าทั้งสองของเขานั่นแหละ ภิกษุทั้งหลาย การกระทำอย่างนั้น ยังไม่ชื่อว่า อันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดาเลย ภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่ง บุตรพึงสถาปนามารดาบิดา ในราชสมบัติ อันเป็นอิสราธิปัตย์ ในแผ่นดินใหญ่ อันมีรัตนเจ็ดประการ มากหลายเช่นนี้ การกระทำอย่างนั้น ยังไม่ชื่อว่า อันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดาเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะมารดาบิดา มีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยง แสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลาย ส่วนบุตรคนใด ยังมารดาบิดา ผู้ไม่มีศรัทธา ให้สมาทานตั้งมั่น ในศรัทธาสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ยังมารดาบิดา ผู้มีศีล ให้สมาทานตั้งมั่น ในศีลสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยศีล ยังมารดาบิดา ผู้มีความตระหนี่ ให้สมาทาตั้งมั่น ในจาคะสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยการบริจาค ยังมารดาบิดา สร้างปัญญา ให้สมาทาตั้งมั่น ในปัญญาสัมปทา คือความถึงพร้อมด้วยปัญญา ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล การกระทำอย่างนั้น ย่อมชื่อว่า อันบุตรทำแล้ว และทำตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดา
กฎธรรมชาติ
เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป
สูตรที่ 18 ทรงให้ใช้ธรรมวินัยที่ตรัสแล้ว เป็นศาสดาแทนต่อไป อานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรา มีพระศาสดาล่วงลับไปเสียแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดา ดังนี้ อานนท์ พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา อานนท์ ในการบัดนี้ก็ดี ในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจะต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสารณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสารณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะ เป็นอยู่ อานนท์ ภิกษุพวกใด เป็นผู้ใคร่ในสิกขา ภิกษุพวกนั้น จักเป็นผู้อยู่ในสถานะ อันเลิศที่สุดแล อานนท์ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้ มีในยุคแห่งบุรุษใด บุรุษนั้นชื่อว่า เป็นบุรุษคนสุดท้าย แห่งบุรุษทั้งหลาย เราขอกล่าวย้ำกับเธอว่า เธอทั้งหลาย อย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย
พระสูตรที่ห้า การประกาศตนเป็นอุบาสก และอุบาสิกา
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ภาษิตของพระองค์ แจ่มแจ้งนัก ภาษิตของพระองค์ไพเราะนัก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่า คนมีตาดี จะได้เห็นรูปดังนี้ พระองค์ทรงประกาศธรรม โดยให้ปริยายอย่างนี้ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าขอถึง พระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นสรณะ ของพระองค์จงทรงจำข้าพเจ้าว่า เป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะ ตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป